ชีวิตคู่หรือคู่ชีวิตดูยังไง คนจะถามเข้ามาว่าเอ๊ะวิธีการหาคู่ชีวิตเนี่ยนะเราจะวัดจากตรงไหนได้บ้างสองคำนี้ต่างกันนะชีวิตคู่นี่คือคุณใช้ไปวันๆนะครับบางทีก็เข้ากันได้บ้างเข้ากันไม่ได้บ้างบางทีก็อยู่กันไปแบบถึงมีลูกมีเต้าก็ต่างคนต่างทำหน้าที่อะไรกันไปเช้าคนนี้ก็ไปทำงานไอ้นี่ก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านกลับมาพยักหน้าอึกนะแล้วก็ช่วยกันแบบนี้อยู่กันแบบนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้มีความสุขไม่ได้มีเป้าหมายไม่มีไม่มีอะไรแบบนี้อันนี้ก็ถือว่าเป็นชีวิตคู่ได้แต่ไม่ใช่คู่ชีวิตแล้วคู่ชีวิตล่ะมันมีอะไรบ้างสังเกตสี่อย่างนี้นะครับหนึ่งครับยังต้องมี passion กันอยู่เห็นกันแล้วยังมีความพิศวาสกันอยู่ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ต่อให้อายุหกสิบอะไรแบบนี้แน่นอนว่าความพิศวาสแบบวัยรุ่นก่อนจูบดูดื่มก็อาจจะหมดแล้วแต่ก็ยังอยากจะมีคนคนนี้อยู่ข้างๆเห็นคุณตาคุณยายจับมือกันเดินดูพระอาทิตย์ตกไหมในแบบว่าพวกฝรั่งแก่ๆเขาทำกันคุณตาคุณยายแบบบางทีวันกงวันเกิดหอมแก้มคุณยายนั่งเขินนี่คือ passion นะแต่มันไม่ใช่ passion แบบวัยรุ่นแต่มันเป็นเขาเรียกว่า deep attraction หรือความเข้าใจกันในเบื้องลึกแต่สุดท้ายก็ยังมีสิ่งนี้อยู่คือ passion เขายังมีสิ่งนี้กับคุณไหมถ้าคนนั้นยังมีอยู่แสดงว่าข้อแรกเขาผ่านข้อที่สองครับเขาใช้คำว่า life goal นะครับหรือว่าเป้าหมายในการเดินของชีวิตเนี่ยยังเหมือนกันอยู่สี่สิบอยากเป็นแบบนี้ห้าสิบแบบเป็นแบบนี้หกสิบอยากเป็นแบบนี้มันยังมองเป้าเดียวกันอยู่พอคนเรามองเป้าเดียวกันอยู่แน่นอนว่ามันก็มีกันและกันอยู่ในภาพอนาคตแต่ถ้าเกิดว่าอะไรก็ตามที่เป็นความสุขของเขาหรือภาพในอนาคตของเขาเนี่ยมันไม่มีเราอยู่เลยแสดงว่ามันไม่ใช่คู่ชีวิตนะเขาแค่อยู่แบบว่ารอวันไปหรืออยู่ตามหน้าที่หรืออะไรสักอย่างนะคู่ชีวิตที่ดีคือมีภาพตรงนี้ของกันและกันเดินไปเรื่อยๆดีไซน์กันไว้แก่แล้วเราจะไปอยู่ไหน retire แล้วเราทำอย่างไรพอลูกโตแล้วหลานโตแล้วเราจะเอายังไงอันนี้คือคู่ชีวิตไงมานั่งคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันวางแผนร่วมกันมีไหมข้อที่สามครับเขาเรียกว่าร่วมทุกข์ร่วมสุข sharing ไม่ใช่ว่าสุขโทรหาไม่ใช่วันศุกร์นะหมายถึงมีความสุขโทรหาเราอย่างเดียวตอนมีความสุขเรียกว่าชวนมาเสพสุขแต่ตอนเราทุกข์หายหัวนะครับเราทุกข์มีอะไรบ้างบางคนเจ็บไข้ได้ป่วยบางคนต้องตื่นเช้าบางคนต้องไปต่างจังหวัดไกลๆหรือบางคนบางวันมีเรื่องกลุ้มอกกลุ้มใจอะไรมาคู่ชีวิตเขาจะอยู่ในเวลานี้ด้วยถึงแม้จะทำอะไรไม่ได้แต่แค่การนั่งอยู่ข้างๆและพร้อมรับฟังพร้อมจะเผชิญปัญหาไปด้วยกันถึงแม้ปัญหานั้นบางทีอาจจะเป็นเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยของคนรักคนสนิทพ่อแม่พี่น้องอะไรที่แม้กระทั่งช่วยอะไรไม่ได้แต่ก็ยังพร้อมจะนั่งอยู่ตรงนั้นเพื่อแชร์ริ่งความทุกข์และความสุขนี่แหละคือความหมายของคำว่าคู่ชีวิตไม่ใช่บอกกูไม่ใช่หมอกูทำอะไรไม่ได้มึงก็อยู่ของกูไปสิเดี๋ยวกูออกตังค์ให้ไม่ใช่นะแบบนั้นมันยังไม่ใช่คู่ชีวิตและข้อที่สี่เขารักเราที่เราเป็นเราข้อนี้สำคัญเพราะว่าอะไรในบางเวลาเราอาจจะหน้าสดบ้างในบางเวลาเราอาจจะเหนื่อยท้อบ้างบางเวลาเราอาจจะงองแงบ้างอะไรแบบนี้นะครับแต่คู่ชีวิตเขายังรักเราที่เราเป็นเราไม่ใช่แบบคุณต้องเปลี่ยนนั่นต้องเปลี่ยนนี่ต้องเปลี่ยนทุกอย่างงั้นมันยืมหน้าเราไปเฉยๆแต่ว่านิสัยหรืออะไรอย่างอื่นเนี่ยมันจะไปเอาของจินตนาการของมันมาครอบไว้ไม่ใช่บางทีมันยังไม่ใช่ตัวเราและถ้าใครอยากเรียกว่า มีความรักที่ถูกวิธีหาคู่ชีวิตเป็นในทาง clubgig ผมแนะนำเลยเขาเรียกว่า สอง คอร์สสายคู่ชีวิต New You บวก First Class New You จะช่วยทำให้คุณเข้าใจความรักตั้งแต่ต้นจนจบทั้งหมด ไม่ต้องไปเผชิญเองไปเจอเป็น สิบ สิบ คนไปอกหักร้องห่มร้องไห้อะไรมา กว่าจะมีภูมิต้านทานความรัก New You สอนไว้หมดเรียบร้อยแล้ว เก้า คลาส เก้า ชั่วโมง บวกไปกับ First Class อีก หนึ่ง คอร์ส อันนี้เขาเรียกว่า Deep Attraction ทำยังไงให้คนอยู่กับเรา เกิดความเข้าใจเรา Deep ในเบื้องลึก จนกลายเป็นความรักแท้ที่ประสานกันเข้ามา อันนี้ทาง First Class จะสอนไว้ในเรื่อง mindset อ่านคนออกดูคนเป็นแบบ classy ด้วย สอง อันนี้เขาเรียกว่าแพ็คแพ็คนี้เขาเรียกว่าแพ็คคู่ชีวิต คุณจบ สอง คลาสนี้รับประกันว่าคุณหาเจอแน่นอน และก็ใครอยู่ข้างๆคุณคุณสามารถ build ให้เขาเป็นคนคนนั้นของคุณได้ด้วย ทักเข้ามาเถอะครับ ไลน์ at clubgig